ครับอยู่กับพี่ยูแซมแอนด์ริกทีวีแมนนะครับ ผมเล่นเกมมาสไรเดอร์ ไลฟ์ไลฟ์สดนะ ผมไลฟ์สดอยู่ ผมเล่นเกมมาสไรเดอร์ไลฟ์สด EP ห้ามั้ง น่าจะห้า ผมเล่นเกมมาสไรเดอร์ไลฟ์ EP ห้าไลฟ์สดนะครับ นี่ ผมเอาตัวนี้นะ มาเยยมาเยยมาสู้กับฉัน นี่ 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 อุ๊ย ทำไมผมไม่ลงอันนี้ลงคลิป ทำไมผมไม่แปลงร่างอันนี้ลงคลิปอะผมไม่ได้แปลงเลย นี่ ยา ยา เตะทุ่ม แล้วก็ ต่อย อืม นี่นี่นี่ วิ่ง อือ มา นี่ เออเออเออโอ๊ยเออ นี่โพสท่า อย่างเท่โอ้ มัน เอาใหม่ เอาใหม่ โพสท่า อย่างเท่ โอ้ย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  มาเลย มาเลย อยู่ไหน ระเบิดตูมต่อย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  ต่อย แล้วก็ อันติ ยา ตุ้ม โอ้ วิ่งตุ้ม มาเลย ต่อยตื้อตื้อตื้อต่อย ไปไปไป นี่ไงโอ้ เออ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่า เฮ้ยตุ้ม เอออึบ เออ อันตี ตุ้ม มาเลยมาเลย ต่อย เอ้ยเอ้ย ตาย หมายถึงผมตายนะ เออเอาตัวไหนดี ตัวไหนอะตัวไหน ตัวนี้แล้วกัน คล้ายๆต่อย เวลาอันติ นี่ มาเจอมาสไรเดอร์อะไรไม่รู้ที่มาสไรเดอร์ไม่รู้จัก ผมไม่เคยเห็นมาสไรเดอร์นี้เลย ผมเคยเห็นมาสไรเดอร์นี้แต่ในมาสไรเดอร์อีเค เออ ชิปตูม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  เออเออเออ เออ จิบกรงเล็บปีศาจ เปลวไฟปีศาจนี่ไง เออ นี่นี่ อือ เล่นยากจัง คุณผู้ชม ผมกะว่าจะเล่นเกมบูชิบอลให้คุณผู้ชมดูแต่ตอนนี้ผมอยากเล่นเกมนี้อ่ะ อ่ะ ถ้าเล่นเกมนี้เสร็จผมจะเล่นเกมบูชิบอลไลฟ์สดโอ้ตาย ผมจะเล่นเกมบูชิบอลไลฟ์สดนะครับ รู้จักเกมบูชิบอลปะอืม เดี๋ยว เอาตัวไหนดีตัวไหนดี ผมเอาตัวนี้แล้วกันเดี๋ยว หาก่อน มาสไรเดอร์ Zero One หายไปไหน Zero One เออนี่ไง ฉาก อ๋อคืออะไรตื้อตื้อดึดตื้อดึด เตเด็ดเตเด็ดตื้อดึด ตื้อดึดตื้อดึดตื้อดึดแปลงร่าง นี่โอลิเวทีโอ้โหอย่าไปจ้าไอ้ยาห้าดีห้าเฮ้ นี่เตะเตะ ผมจะโชว์เออสัญลักษณ์เตะอีโมจิ เฮ้ย เย่ เย่ เย่เฮ้ นี่กระโดดเยงเยงเลย ดิดิ เอา เอาเฮ้ยดีดีเดี๋ยว อะไรอ่ะ อุ้ยมันแปลงร่างด้วยกัน อุ้ยไอ้นี่เสียหัวใจไปตายสลายหายแตก อะไรอ่ะ โอ้โคตรเท่เลยโอ้ผมเป็นเป็น เอฟ ซี คุณ ดี คุณแอคท่าผมแอคบ้าง ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ยเออเออเอออืมโดนโดน มานี่มานี่มานี่เออ กระโดด นี่แน่ไม่โดน กระโดด ไปดีกว่า ผมจะแปลงร่างเป็นอาร์ค แต่ผมต้องตีเลเวลให้เยอะๆก่อน ผมต้องตีให้เป็นอาร์คได้ ผมจะแปลงร่างอาร์ค เออเออเออเอาเอาอะไรอ่ะ เออ เออ อาร์คอาร์ค อาร์คคืออะไรบน เอ้ย อาร์คอาร์ค ผมจะแปลงร่างเป็นอาร์คให้ได้ ย่าจิปุ่ม โอ้ปจิตะ อือ อืออือ ตายแน่งานนี้ ผมไม่ทำพี่ พี่จะหนีทำไม ผมแค่ฟาร์มเลเวล นี่เนี่ย นี่เนี่ย งั้นผมดูพี่แปลงร่าง อุ้ยมาไรเดอร์คาบุโตะ ใครดูไรเดอร์เหมือนผมบ้าง ผมชอบไรเดอร์โคตรโคตรเท่อะตอนมันแปลงละ เออเออนี่ นี่ ใครอยู่โรงเรียนวัดใหม่กองทอง ผมอยู่โรงเรียนวัดใหม่กองทองนะ โอ้โห คาบุโตะวิ่งเลย เฮ้ย นี่แปลงร่าง นี่ผมเป็นอาร์คแล้ว นี่ผมเป็นอาร์คแล้ว ผมเท่ปะ นี่ นี่ ผมเป็นอาร์คให้ดูเลย ผมเป็นอาร์ค อุ๊ แกตายแน่ยึด ฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่นี่เท่จัดเท่จัด นี่นี่นี่ ทุ่มส์ นี่ตายเลย ผมเท่จัด ประหลัดปัดเป๋วเลย นี่ ผมเป็น ปีศาจจะมาจากการโลกนี้ อ้าฮ่าฮ่า ตายซะ อันติอาร์คญาติคูม โอ้โห เออ มัด ทุ่ม นี่คาบุโตะตายเออ คาบุโตะอันติผมเฉยเลย แมส ไรเดอร์ คลิกทุ่ม ตายตายตาย มาเลย ทิ้ง ตี ย่าทุ่ม มัด ตี ตายตายมาเลย อะไรนี่ อ่ากระโดดจริงๆเลย กระโดดทำไม อ่ะผม ช่วย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ ผมคิดว่าผมหมดอันติแล้วแหละนี่ไงหมดแล้ว ผมไม่ได้เป็นอาร์คแล้วอ่ะ เฮ้ ผมไม่ได้เป็นอาร์คแต่ผมเป็นใหม่ได้ไง ผมจะเป็นอาร์คอีกทีเออ ผมจะวิ่งกลายเป็นอาร์ค ผมจะเป็นอาร์คให้ได้ อย่าอย่าอย่า อาร์คอาร์คอาร์ค อาร์ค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  อาร์คอาร์คนี่ไงแปลงร่างต่อเนื่องเลย อ่ะทำไมผมแปลงร่างอีกไม่ได้ ผมจะเป็นอาร์คแล้วไง เฮ้ย ผมเป็นอาร์ค แปลงร่างไม่ได้อีกเหรอ เบียวเกินไหม เฮ้ยผมอยากเป็นเพื่อนกับคนเนี้ยเดี๋ยว มันชื่อว่าอะไรเอ้ยอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวผมตายผมอ่านก่อน คนไหนคนนี้ ชื่อว่าอะ ผมตายนี่ ตัวอะไร Z C Z แล้วก็ C เหรอ เดี๋ยวผมเป็นเพื่อนกับมัน ตัว Z โอ้ตายเลย Z คนนี้แหละ ใช่ไหม โอ้ได้ผมได้เพื่อนใหม่แล้ว โอเคและผมก็จะเป็นอาร์อีก zero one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  อ๋อ zero one โอ้ ผมต้องเสียเวลาแปลงร่างไปอีกหนึ่งหมื่นห้าร้อยล้านปีเลย นะครับ เฮ้ย เออ แอคท่า ผมไลฟ์สดอยู่ ไอไลฟ์สดอยู่ ฮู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 ผมไลฟ์สดอยู่อู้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 ไลฟ์สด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 เอออะไรอ่ะ ใครพิมพ์ไทย มีคนไทยไหม ผมมี เออ มี มีตัง มีตังสู้สู้สู้ นี่ ผมจะแปลงร่างกับมัน ผมจะเท่จัด นี่ แล้วผมก็จะเป็นอาร์คอีก เฮ้ยเฮ้ย คีซอแมนเหรอโอ้ก็ที่ อาร์คอาร์คอาร์คคือไลบอนอาร์คคือไลบอนอาร์คอาร์คอาร์คคือไลบอน อาร์คคือไลบอน ผมจะแปลงร่างเออเออเออ เฮ้ยอย่ามายุ่ง อันนี้มันเพื่อนผมเลย เฮ้ยอย่ามายุ่ง มันเพื่อนผมนะ อาร์คอาร์ค แปลงร่างอาร์ค ยีได้เป็นปีศาจอาร์คอีกแล้วอู้หน้าคีซอแมนเต็มเลย นี่ผมได้เป็นปีศาจอาร์ค แปลงร่าง ทูนี่ นี่ผมเป็นปีศาจชั่วร้ายจะมาจากการโลกนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ผมเป็นคนเดิมเห็นไหมผมเป็นปีศาจคนเดิมเห็นปะ เอกาบุโตะ ยาครี นี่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  ทึบ ตาย ตายนี่เออ อุ้ยผมเจอมาไรเดอร์เซเบอร์ผมจะจัดการมาไรเดอร์ซีเบอร์ ตายเสีย อย่าอุ้ม ผมเป็น ไรเดอร์ ที่ผ่านทางมาแล้วโหดมาก ผมเป็นอู้มาไรเดอร์คูกะอ่ะ เฮ้ยรู้รู้อะไรไหมคุณผู้ชมมาไรเดอร์คูกะมันก็แปลงร่างเป็นโหดได้เหมือนผมอย่างเงี้ยนะ เอาเอาเอาคูกะ คูกะคิดว่าตนเองโหดเหรอนี่ไง นี่ คูกะคิดว่าตนเองโหดเหรอ คูกะ เนอะ คูกะ ยา ตูม มา ตูม มาเลย มาละอาไอไอ คุณผู้ชม ยายายา อ่ะ
ดูการ์ตูนทำไม
แค่นี้แหละครับ